นักเดินทาง หนูมีความลับจะมาบอก จริงๆแล้วมอนสเตอร์ตอนกลางคืน มีปีศาจออกมาหลอกด้วยล่ะ เบาๆสิ หนูบอกไปแล้ว คุณห้ามไปบอกใครนะ ในตอนที่ทุกคนหลับอยู่ เพราะมันจะโผล่มาจากที่มืดกลายเป็นอัศวินฟาราเนียสมาหลอกคน อยู่ภายในห้องขังก็จะได้ยินเสียงฝีเท้าของพวกมัน หนูก็เลยปุ้มระเบิดประตูออกมา เพื่อขับไล่พวกชั่วร้ายออกมาจากมอนสเตอร์ แต่สุดท้ายอัศวินจีนก็มาอยู่ตรงหน้า แล้วก็พาหนูไป จริงๆเก่งกว่าที่คิดเลยนะเนี่ย แปลกจังเลยเนอะ ห้ามไปบอกใครเด็ดขาดเลยนะ เรื่องปีศาจนี้เป็นเรื่องที่พี่เคย่าเล่าให้หนูฟัง แค่หนูคนเดียวนะ